สวัสดีครับผู้บริหารทุกท่านวันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องของการประเมินคุณลักษณะบุคคลด้วยเครื่องมือ DISC นะครับ ในการประเมินคุณลักษณะบุคคลนั้นมีเครื่องมือที่หลากหลาย ในส่วนของเครื่องมือ DISC นั้นถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้ง่ายเข้าใจได้ง่าย แต่ถ้านำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมก็จะเกิดประโยชน์ กับองค์กรครับ อย่างแรกที่ต้อง ทำความเข้าใจร่วมกันคือการประเมิน DISC นั้นทำไปเพื่ออะไร ข้อแรกคือเพื่อให้เข้าใจในความแตกต่างของคนในองค์กร ซึ่งมีความหลากหลายและแตกต่างทาง คุณลักษณะและพฤติกรรม อันที่2คือช่วยให้เข้าใจลักษณะพฤติกรรมตัวเองและผู้อื่นครับ แล้วก็หลังจากที่เข้าใจแล้วนะครับ ก็จะช่วยให้เราหาวิธีการในการทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของข้อควรระวังในการใช้การประเมินนี้ ข้อแรกนะครับ DISC ไม่ได้สะท้อนความสามารถในการทำงาน ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นประเภทนั้นๆจะทำงานดีหรือไม่ดี เพราะว่าการทำงานดีหรือไม่ดีนั้นมีองค์ประกอบหลายส่วน อาจจะเป็นเรื่องของ skill หรืออื่นๆ เรื่องระบบการทำงานวิธีการทำงานนะครับ อันที่2ข้อควรระวังคือ ไม่ใช่การประเมินผลงานนะครับ ดังนั้นคือต้องไม่เอา DISC ไปประกอบกับการประเมินผลงาน นะครับ หรืออันที่3นะครับ ต้องไม่ใช้เป็นหัวข้อประเมินเพื่อให้คุณให้โทษ เพื่อปรับตำแหน่งเพื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ DISC ไม่ได้สะท้อนสิ่งนั้นทั้งหมดนะครับ ควรจะใช้ DISC เป็นประโยชน์ต่อการปรับวิธีการทำงาน ปรับการสื่อสารให้ทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของหลักของ DISC นั้นแบ่งคนเป็น 4 กลุ่ม 4 ประเภทครับ ก็คือมี Dominant นะครับ กลุ่มคนที่เป็นลักษณะมุ่งมั่น อันที่ 2 คือ Influence นะครับ กลุ่มคนที่มีความร่าเริงสดใสนะครับ ชอบสังคม กลุ่มที่ 3 คือกลุ่ม Steadiness นะครับ สบายๆ ชิลๆนะครับ กลุ่มที่ 4 คือ Compliance นะครับ คือกลุ่มที่เป็นพวก คิดวิเคราะห์นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำการประเมินกันนะครับ ในเรื่องของระบบ DISC นะครับ หลังจากที่เรามีความเข้าใจในเรื่องนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันนะครับ ในเรื่องของขั้นตอนการประเมิน DISC นะครับ DISC ก็จะมีการออกแบบหัวข้อที่เป็นมาตรฐาน ที่มาจากหลักเกณฑ์ที่ได้กล่าวไว้นะครับ ดังนั้นในการประเมินเนี่ยเราก็จะประเมินรายบุคคลนะครับ ว่าบุคคลคนนั้นมีคุณลักษณะในแต่ละข้อเป็นอย่างไร ในการประเมิน DISC นั้นนะครับเหมาะกับการที่ให้แต่ละคนได้ประเมินตัวเองเพื่อให้รู้จักตัวเองสะท้อนผ่านทางหัวข้อต่างๆที่ออกแบบมา ซึ่งในหัวข้อนั้นจะไม่บอกนะครับว่าเป็นกลุ่มไหนประเภทไหน ให้ผู้ประเมินอ่านและประเมินตามความรู้สึก ทั่วๆไป ซึ่งอาจจะมีความซับซ้อนอยู่บ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยพฤติกรรมที่อยู่ที่บ้านกับอยู่ที่ทำงานอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่แนะนำให้เขาใช้ความรู้สึกแรกครับว่าโดยทั่วๆไปแล้วเขาเป็นอย่างไร ลองมาดูหัวข้อกันนะครับข้อแรกอย่างเช่นชอบความท้าทายหรือไม่นะครับในคนคนนั้นอย่างเช่นบอกว่าอ๋อไม่ค่อยชอบความท้าทายนะฮะชอบพูดคุยมากเป็นผู้ฟังที่ดีน้อยนะครับทุ่มเทกับงานปานกลางนะครับมั่นใจตัวเองมากนะฮะ หลังจากที่ทำการประเมินแล้วนะครับ เราก็จะมีสกอร์กำกับนะครับถ้าอยากจะดูว่าคะแนนของกลุ่มไหนเป็นอย่างไรเราก็สรุปคะแนนได้นะครับหรือถ้าต้องการบันทึกผลเลย ก็ไปดูใน report เอาก็ได้นะครับทีนี้เนื่องจากเป็นการอธิบายผมก็อยากจะให้ดูภาพรวมของคะแนนที่ประเมินลงไปนะครับ ในส่วนของคะแนนที่ประเมินลงไปนะครับก็จะเห็นว่าเป็นสกอร์ จากหัวข้อที่มาจากกลุ่ม I นะครับหรือกลุ่ม Influence กลุ่มร่าเริงเนี่ยค่อนข้างสูง ซึ่งเดี๋ยวเราจะบันทึกและไปดูผลกัน โอเคหลังจากบันทึกเสร็จ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ของการประเมินเมื่อครู่ว่า คนคนนั้นมีคุณลักษณะเป็นประเภทใด ซึ่งก็จะเป็นประเภท Influence นะครับ คุณลักษณะเด่นก็คือพูดเก่งโน้มน้าวเก่งผูกมิตรกับคนอื่นได้ง่ายนะครับชอบเข้าสังคมคล่องแคล่วมีพลังร่าเริงมองโลกในแง่บวก จุดที่ต้องปรับปรุงก็อาจจะอยู่นิ่งไม่ได้ครับอยู่ไม่เป็นสุขแล้วก็อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับอาจจะติดขี้โม้นิดๆนะฮะไม่ค่อยเป็นระเบียบเบื่อง่ายนะครับทำตามอารมณ์มากกว่าเหตุผลต้องการเป็นจุดสนใจ และอาจขาดความจริงจังในการทำสิ่งใดๆหรืออาจจะเป็นการทำงานก็ได้นะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่า ถ้าเราไม่มีแบบประเมินเราทำอย่างอื่นได้หรือไม่ในการเข้าใจพฤติกรรมของคนคนอื่น ก็คือเราสามารถใช้คำถามเชิงพฤติกรรม 2 ข้อครับ คือ 1 เขาเป็นคนกระตือรือร้นหรือไม่ 2 คือเขาเป็นคนมุ่งงานหรือคนมากกว่ากัน ถ้าเป็นคนที่กระตือรือร้นนะครับ ในแนวตั้งเราก็จะมองในด้านบวกของแนวตั้งนะครับ ถ้าเป็นคนมุ่งงานก็จะไปด้านขวาของการมุ่งงานนะครับ สมมุติว่าคนคนนั้นเป็นคนที่กระตือรือร้นและมุ่งงาน เราก็จะสามารถประเมินได้เบื้องต้นครับว่าเขาน่าจะเป็นคนมุ่งมั่นหรือคนกลุ่ม dominance ถ้าเขาเป็นคนที่มุ่งคนให้ความสนใจกับคนใส่ใจกับคน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวไม่ค่อยแสดงตัวตน ช้าๆเงียบๆนะครับ เขาก็น่าจะเป็นคนกลุ่มของ steadiness หรือกลุ่มที่สบายๆ หลังจากที่เราให้พนักงานแต่ละคนนะครับประเมิน DISC ของตัวเองออกมาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการความสมเหตุสมผลหรือความมั่นใจนะครับ ก็อาจจะให้หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าที่ประเมินมานั้นใช่หรือไม่เป็นอย่างไร หรือบางองค์กรอาจจะใช้ในรูปแบบของการประเมิน 360 องศาก็ได้ คือให้เพื่อนร่วมงานร่วมกันประเมิน หลังจากที่เราทำการประเมินแล้วนะครับ เราก็จะสามารถดู report ของคนที่เราประเมินไปแล้ว เราก็จะสามารถแยกแยะนะครับว่าในองค์กรของเรามีคนประเภทไหนกี่คน แล้วแต่ละคนมีคะแนนในแต่ละกลุ่มหัวข้อประเมินเป็นอย่างไร แล้วในระบบสรุปกลุ่มประเภทของคุณลักษณะของเขาเป็นแบบไหน ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะดูคะแนนที่มากที่สุด 2 กลุ่ม เพราะในแต่ละคนนะครับก็จะมีคุณลักษณะที่ผสมไม่ใช่เป็นไทป์เดียวอย่างชัดเจนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีคุณลักษณะเด่นในด้านใดบ้างนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติแนะนำให้ดู 2 ตัวเลขที่สูงสุด เราจะได้มีความเข้าใจบุคคลแต่ละคนมากขึ้นนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ ประเมินแล้วนะครับ ดูภาพรวมแล้ว คำถามสำคัญคือเมื่อเราเข้าใจคนอื่นแล้ว เราจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร อย่างแรกนะครับก็คือสร้างความเข้าใจ สร้างการยอมรับในความแตกต่างของเพื่อนร่วมงานคนอื่นครับ ว่าแต่ละคนมีลักษณะการทำงานที่ไม่เหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะครับ อันที่2ก็คือ เรียนรู้การสื่อสารการร่วมงานกันด้วยวิธีการที่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น บางคนมีทีมงานที่เป็น dominant ดังนั้นการมอบหมายงานการสื่อสารงานก็ต้องเป็นแบบสั้นกระชับ เป็นการมอบหมายเป้า แล้วไปพบกันที่ ช่วงเวลาติดตามผล แต่ถ้าหากบางคนมีทีมงานที่เป็นประเภท influence เขาก็ต้องการการพูดคุยการสื่อสารที่มากกว่าการสั่งงาน อย่างเช่นถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือการสื่อสารอื่นๆในมุมของส่วนตัวสร้างความสัมพันธ์ ลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นประโยชน์คือ ต้องพัฒนาการสื่อสารหรือวิธีการร่วมงานกันให้สอดคล้องกับสไตล์ของคนต่างๆเพื่อร่วมงานกันได้ดีขึ้น ในส่วนของข้อ3นะครับถ้าทำได้นะครับก็คือ จัดสรรหน้าที่และบทบาทให้เหมาะสมกับคุณลักษณะของคนในส่วนของหน้าที่หลักอาจจะค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าในส่วนของโปรเจกต์อื่นๆหรือว่ากิจกรรมเสริมอื่นๆเราสามารถจัดสรรให้เหมาะกับคุณลักษณะของคนได้ยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมบริษัทบางคนเขาอาจจะถนัดนะครับในการพูดการสื่อสารในการแสดงออก ก็ให้เขาได้มีบทบาทมีส่วนร่วม ในกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นที่เหมาะสมกับตัวเขา ในส่วนของข้อ4นะครับคือเรื่องของการสนับสนุนและส่งเสริมในจุดที่ขาด ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะขาดความรอบคอบในการทำงาน เราก็ต้องมองหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยให้การทำงานต่างๆเหล่านั้นมีความผิดพลาดน้อยลง หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความหละหลวมในการทำงาน ดังนั้นเราอาจจะเติมเรื่องของเครื่องมือในการติดตามงานมีเป้าหมายมีการติดตามงานเป็นระยะที่เหมาะสมกับการทำงานของคนแต่ละคน ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับก็คือเรื่องของการประเมิน DISC ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ง่าย ประเมินได้สะดวกแต่สามารถพัฒนานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายหากองค์กรเรานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมซึ่งหวังว่าเครื่องมือนี้จะช่วยให้การทำงานในองค์กรการสื่อสารในองค์กรดีขึ้น และช่วยพัฒนาส่งเสริมผลการทำงานขององค์กรให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ